สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ เฮ้ยมาหน้ามายังอ่ะ
น่าจะกำลังมาป่ะ
รอ รออยู่เนี่ย ไม่ได้เข้าไปหาน้องเลยวันนี้นอน
นอนเลยใช่ไหม
ใช่ นอนเพื่อจะเตรียมตัวขับรถ
ใช่เพราะว่าขับรถไกลมาก
เตรียมตัวขับรถอ่ะ แล้วมันนับไปไหนอ่ะ ยังไม่มาได้ยินเสียงแวบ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 อยู่อะ หน้าตาเหมือนคนเพิ่งตื่นเลยนั้นอ่ะคนข้างในอ่ะ
เดี๋ยวมาเล่นน้ำเนเด้อ พี่น้องเท่าไหร่แล้ว
เอ้ามานามายังอ่ะ
จับทางก่อน
มานามายังอ่ะ ได้ยินแวบๆนะ อ้าวมานะ
สวัสดีครับ
ไปแล้วเหรอ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วครับ ก็รถฟังไหนนี่
จะร้องเพลงอะไรว่าลืม
รถพี่อยู่ไหน
พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้
ได้พี่ออย
ฮะป้าไม่ได้เสียเวลา
<laughs> อะไรเนี่ย จะมาถ่ายคลิปแล้วก็ไปเลยอ่ะ
ที่มาทายอย่างตอนนี้
<laughs> ทำไมไม่สนใจพี่เลยอ่ะ
เขาพากันไทยเวลาเลย
<laughs> ทำไมไม่สนใจพี่เลยอ่ะ
เขาทายอยู่หม่อมหม่อมมาทายของเขา
<laughs>
ปิดตังลูก
ทำไมไม่สนใจทุกคนไม่สนใจพี่นี่ก็นอนไม่สนใจพี่ <laughs> แกทำไมทุกคนเป็นแบบนี้อ่ะ <laughs> ดูดิไม่สนใจพี่
แต่จะรีบไปแล้วนะเพราะมันมันงานมันไกลนะไอแคทด้วยใส่
<laughs> อะไรให้ติ๊บเหรอ <laughs> ให้นี่หุบอันนี้อุดปากเหรอ
เอาเปิดเปิดเปิดจะเช็ค
อะไรนะ
<laughs> ช็อกโกแลต
เอามา
พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ เดี๋ยวเราก็โทรคุยเดี๋ยว
แล้วไปกับใคร
ไปกับพวกเอเดียเดี๋ยวค่อยโทรคุยกันนะ
โอเค
เออรู้เรื่อง รับด้วย เวลาคุยโทรศัพท์กับพี่ก็
ปิดเสียง
ปิดเสียงด้วย
โอเคเรียบร้อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่
อ้าวน้องออน เอาใช่น้องออนไหมครับเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่ออน
หน้าตาเหมือนคนเพิ่งตื่นเลยอะ
อืมไม่สบาย
เป็นอะไรอีกแล้ว
เอาทำไมพี่เสียงแบบเนี้ย
พี่ช่วง
เป็นไข้
ช่วงนี้พี่เสียงเป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าพี่ไป
อ๋อ
เดี๋ยวเสียงหายปกติปุ๊บพี่ก็จะขึ้นเวทีได้ละ
อันนี้เป็นไข้แบบ
ไข้อะไรเป็นไข้อะไร
หาหมอหมอบอกว่า
หรือแบบตรงนี้ก็ได้
ลำคอเส้นเสียงอักเสบแล้ววันนี้ก็ไปฉีด ฉีดยามา
วันนี้หยุดเหรอ
อยู่ไม่ไหว
อ๋อ ดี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 
นั่งแบบไม่ติดพื้นเลยพี่เวียนหัวก็เลยแบบลา
เออดีแล้ว
ลาเก็บแรงเพราะว่าพรุ่งนี้ วันนี้แหละเผื่อแบบหายทันเผื่อจะได้แบบไปขึ้นกับเพื่อนๆอยู่นะวะ
อ๋อวันนี้นะว่าคนเยอะครับคนเยอะแน่นอนติ๊บ
ใช่ ก็เลยเก็บแรง
ติ๊บน่าจะเยอะนะครับ
เก็บแรง ไปขึ้น
อืม
เจอกันนะคะ เจอกัน
เจอกันนะครับ
นวนครนะคะ สวัสดีค่ะ
หยุดรถจอดอยู่นี่นะ
อ่า
รถจอดอยู่นี่
อะไรนะสนใจอยู่ไหน อาบน้ำเหรออาบทางนู้นดิไปอาบทางนู้นไหม รถเราอยู่ไหนคะ นี่ไงรถเราคันนี้
พี่รนกี่ชั่วโมงวันนี้
ฮะ
กี่ชั่วโมงวันนี้
เออสี่ห้าชั่วโมงเลยครับ
สี่ห้าชั่วโมง มันก็วิ่งตรงอย่างเดียวเนาะ
อ่ะตรงเดียวครับ
วิ่งตรงอย่างเดียวแล้วก็ตัดเข้าสามศูนย์สี่ใช่ป่ะ
ครับมัน ผมว่าผมจะเข้า ผมว่าผมจะเข้าเข้าทางนู้นมันนี่ผมว่าจะเข้าบ้านนา เข้าบ้านนาพลิกออกนู่นเลยออกสระบุรี
อ๋อ บ้านนาแล้วก็ เอาเข้าใจละ
ใช่ใช่ใช่ถ้าเอาบ้านนาออกไม่รู้
แต่ผมไปสมุทรปราการ
มันจะออกไอ้เนี่ย
แต่ผม
ต้องดูว่าเรากี่โมงประมาณเนี้ย
อุ้ย แต่ผมออกผมได้สมุทรปราการผมก็ต้องสามศูนย์สี่แล้วก็มอเตอร์เวย์
ครับ แต่ผมว่าจะ ต้องดูว่ามันมีหลายเส้นให้เราไปไง
อืม
มีสามเส้น แต่ว่าถ้าจะไปบ้านนามันจะออกฟิวเจอร์
อืม
เอาฟิวเจอร์ปาร์ครังสิต
อืม
แต่เส้นเส้นนี้รถติดไง
ก็ใช่ไง
เรื่องเรื่องเส้นนี้รถติด
ก็ทำไมไม่ออกมอเตอร์เวย์
ผมไปไปออกมอเตอร์เวย์ดีกว่า
แล้วออกหนองเสือ
เออเออเออ
ง่ายกว่ากันเยอะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วว่าจะออกมอเตอร์เวย์แหละ
สามศูนย์สี่มอเตอร์เวย์หนองเสือจบเลย ขาออกเอ้ยมันจะขาเข้าขาเข้าจะแค่ ลาดกระบัง ส่วนขาออกไปก็ไม่ติดละ
ใช่ครับ
ขาออกไปบางปะอินก็ไม่ติดละ
เออมอเตอร์เวย์มอเตอร์เวย์นะครับแต่ว่า
อืม
หาตั้งก่อน
อ่า เปิดหลังวะ
เดินทางปลอดภัย
เอาเสื้อผ้ามาซักมันอ่ะ
มาพี่
ทำไมวันนี้อารมณ์ดีจัง โอ้โห
เริ่มดี
โอ้โห อารมณ์ดีจังวันนี้
นะ
วันนี้ได้กี่คลิปเนี่ยแสดงว่าได้หลายคลิปเนี่ยเลยอารมณ์ดีเนี่ย วาย ไอ้นี่คลิปเดียวไม่ใช่เลยนะถ่ายไปตั้งสิบคลิปยังอัพไม่ได้ รอรอเข้าเซเว่น รอเข้าเซเว่นใช่ไหม <laughs>
เออเนี่ยทางนี้เนี่ยไม่ไม่เข้าใจไม่เข้าใจจริงๆก็เปิดไปเพื่อ
ถังน้ำมัน
เออพูดถึงเงินถังน้ำมันไม่น่ามายุ่งหรอกเนี่ย
เปิดพิษหรือเปล่า
มาเปิดไว้เพื่ออะไรครับเหมือนเหมือนคนมาดูดน้ำมันเปล่าแต่ไม่
เขาลืมปิดเขาลืมปิด
เขาคนไหน
ถังน้ำมันไม่น่าให้มา
ไม่รู้
เขาขับรถไปคันเดียว
ยุ่งหรอก ถ้าเปิดผมให้ปิดได้แต่นี่เปิดทิ้งไว้
อะไรครับ
เดี๋ยวจะล็อกไปแล้ว ถังน้ำมันไม่อยากให้ยุ่งหรอก
เวลารถเฮาเปิดน้ำมันก็สิบ่เดือดร้อน
อืม
ล่อตาล่อใจโจรไง
<laughs>
อืมล่อตาล่อใจโจรเรื่องเรื่อง
ก็โทรเข้ามือถือหน่อย
อ่าละ
โอ้นี่ไง
เก็บตังค์มายัง
เอาไง เอาห้าร้อยก่อนไหม
ไปเติมน้ำมันเนี่ย
เดี๋ยวน้ำมันเท่าไหร่
เออเอาไว้เผื่อพันหนึ่ง
ห้าร้อยอ่ะ
ทำไมกูไม่มีแบงค์เหรอ
หืม
กูไม่มีแบงค์เหรอ
มันมีอยู่มันอยู่ข้างในมันขี้เกียจเอาออก
ถึงบอกให้ออกให้ตอนตอนนั้นผมเดี๋ยวผมเผื่อผมกินข้าวอ่ะ
เอาแล้วจะให้อีก
เอามาเลยจะไม่เสียเวลา
สอง
เดี๋ยวไปถึงห้องเดี๋ยวผมพาเต่าไป ทำโทรศัพท์เดี๋ยวผมเอาตังค์ไปเข้าบัญชีแล้วก็ ไม่ค่อยโอนให้
จะเริ่มตรงไหนวะเนี่ย
นี่แกเองนะ อันนี้มาเอาเงินไปเติมน้ำมันนะครับทุกคนผมไม่มีตังค์
ถ้าคลิปเหรอ
ห้าใบเนี่ยเป็นข้างล่าง
ฮะ ฟังพี่
เนี่ย ถ่ายคลิปอยู่ไงโอ้โห
ถ่ายคลิปเหรอ
เออ
ก็ตรงไหนวะข้างล่างเนี่ยนะ
เออ
ข้างล่างนะถึงจะได้นะ
นี่ข้างล่างนี่ นั่นแหละ อันนี้เอาเงินไปเติมน้ำมันนะครับทุกคนไม่ใช่อะไรนะผมไม่มี
พี่ออสมายืมครับ
ไม่มีเงินครับผมยืม
ผมก็ไม่มีเงินสด
ผมอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่กรุงเทพหมดเลย
ถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายคลิปอยู่
โอ้ย หยดจดจัดเถอะ
อืมอ่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ